ผมก็แค่ก๊อปปี้เป๊ปนั่นคือคำตอบของผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคม อังเก้ ปอสเตโกกู ที่ตอบคำถามย้อนเกล็ดถึงคำพูดที่แกรี่ เนวิลเคยปรามาสไว้ว่าเขาก็แค่งาน 3A รีวิวลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างไอ้ปืนใหญ่ที่ต้องผ่านไก่เดือยทองให้ได้ เพื่อที่จะขึ้นแท่นเป็นผู้ท้าชิงหมายเลขหนึ่งของแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งในนัดนี้ก็ไม่ง่ายเพราะไก่เดือยทองก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน หลังโดนปรามาสว่าทำทีมก็แค่ลีกรองอย่างสกอตติชลีก วันนี้ผู้จัดการทีมสัญชาติจิงโจ้ก็พิสูจน์ได้เห็นด้วยผลงานชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครหลังรองจ่าฝูง ซึ่งวันนี้ผลงานก็ดีไม่แพ้กัน จากการผ่าทีมของอังเก้ ทั้งให้โอกาสเปเป้มาตาซา ปลุกฟอร์มการเล่นของอีฟบิซูมาใช้เดสตินีอูโตกีเป็นตัวจริง เสริมมิกกี้ฟานเดอเวนเข้ามาได้ตรงจุด และวางเจมส์แมดดิสันในตำแหน่งที่เหมาะสม จนได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนควงคู่กับเขา สร้างทีมใหม่เฉลี่ยอายุนักเตะที่ลงสนามเพียงแค่ 25 ปี แม้ไม่มีแฮร์รี่เคน แต่ทีมก็ยิงประตูคู่แข่งไปได้ไม่ต่ำกว่า 2 ประตูทุกนัด รวมถึงล่าสุดปลุกผีริชาร์ลิสันขึ้นมาอีกครั้ง ในนัดที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-1 และสร้างความประทับใจให้เป็นที่รักของแฟนตราไก่ ด้วยการตอบคำถามจากแฟนบอล เมื่อพิธีกรประกาศว่าช่วงตอบคำถามจบลงแล้ว แต่อังเก้มองเห็นเด็กชายแฟนบอลสเปอร์คนหนึ่งที่เป็นเด็กพิเศษ อังเก้จึงชี้ไปที่เด็กคนดังกล่าว และให้เด็กคนนั้นทั้งสอบถาม พูดคุย และถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง ส่วนความมั่นใจของปอสเตโกกูพูดถึงสถิติที่ไม่ชนะอาร์เซนอลมาถึง 13 ปี ว่าเขาไม่เคยใส่ใจในสถิติหรือประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้ เพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในตอนนั้น นักเตะบางคนก็ไม่ได้อยู่ด้วย สิ่งที่เกี่ยวข้องที่สุดตอนนี้ก็คือพวกเขามีฟอร์มที่ดี สเปอร์จะออกไปเล่นฟุตบอลในแบบฉบับของสเปอร์ ส่วนผลการแข่งขันนับจากนัดนี้หรือนัดต่อๆไป จะเป็นยังไงก็ได้แต่เอาใจช่วย เพราะจำกันได้ไหมว่าผู้จัดการทีมสเปอร์ 2 คนก่อนหน้านี้ ทั้งโชเซ่ มูรินโญ่และนูโน่ก็เคยได้รับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมในเดือนแรกที่เข้ามาคุม แต่สุดท้ายทั้งสองคนก็โดนไล่ออกเรียบวุฒ